ไททันโนโบอา งูที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นักล่าแห่งโลกดึกดำบรรพ์ที่น่าหวาดหวั่น ด้วยลำตัวที่สามารถยาวได้ถึง 15 เมตร และน้ำหนักที่มากกว่า 1,500 กิโลกรัม ทำให้ไททันโนโบอานั้นกลายเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกรงขามที่สุด ไททันโนโบอาอาศัยอยู่บนโลกยุคพาลีโอซีนตอนต้น เมื่อ 60 ล้านปีก่อน พวกมันเคยอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ โดยฟอสซิลของงูยักษ์ชนิดนี้ ถูกค้นพบครั้งแรกในเมืองถ่านหินเคเรยอน ที่ประเทศโคลัมเบีย จากชิ้นส่วนของฟอสซิลที่ขุดพบ ประมาณการได้ว่าเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ เจ้าของฟอสซิลนี้มีความยาวถึง 12.8 เมตร และหนักราว 1,135 กิโลกรัม ซึ่งด้วยความใหญ่โตของมันทำให้มันถูกเรียกว่า ไททันโนโบอา ซึ่งแปลตรงตัวว่า งูหลามยักษ์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสัตว์จำพวกงูจะมีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนตลอดชีวิตของมัน ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดว่า งูชนิดนี้อาจเติบโตจนมีความยาวได้ถึง 15 เมตร และหนักเกินกว่า 1,500 กิโลกรัม 15 เมตรนั้นยาวแค่ไหน เรามาเปรียบเทียบกันชัดๆกับรถบัสคันโตๆ ยังยาวแค่ 9 เมตรเท่านั้นเอง ด้วยขนาดที่ใหญ่มาก ทำให้มันเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดของอเมริกาใต้ในยุคนั้น และยังครองตำแหน่งงูที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุด และหนักที่สุดเท่าที่เคยมีในประวัติศาสตร์โลกอีกด้วย ทั้งนี้สาเหตุที่ทำให้งูยักษ์นั้นเกิดขึ้นมาได้ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศในยุคพาลีโอซีน ที่อบอุ่นขึ้นกว่าในโลกปัจจุบันมาก ทำให้สัตว์เลื้อยคลานสามารถเติบโตขยายขนาด จนกลายเป็นสัตว์ยักษ์ได้ โดยในยุคนี้ นอกจากงูยักษ์แล้ว ยังมีเต่ายักษ์ที่มีขนาดเท่ารถยนต์ และจระเข้ยักษ์หลายชนิด ที่ยาวถึง 7 เมตรอีกด้วย ในยุคที่ไททันโนโบอาดำรงชีวิตอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ เป็นป่าดงดิบ เหมือนเช่นป่าอเมซอนในปัจจุบัน รวมทั้งการอาศัยอยู่ในน้ำ ยังสามารถพรางตัวใต้น้ำ ยามที่จะล่าเหยื่อได้ด้วย โดยเหยื่อของไททันโนโบอานั้น ได้แก่ปลาขนาดใหญ่ และสัตว์ในกลุ่มจระเข้โบราณ ที่มีความยาว 6-7 เมตร และถือเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามอีกพวกหนึ่ง แต่เมื่อเทียบกับขนาดไททันโนโบอา พวกมันก็เป็นแค่อาหารคำโตเท่านั้น โดยนักวิทยาศาสตร์คิดว่า ไททันโนโบอา น่าจะล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตี และใช้ขากรรไกรที่ทรงพลังงับเหยื่อ ก่อนจะกลืนลงท้อง แทนการใช้ลำตัวรัดจนเหยื่อขาดใจ แล้วจึงกลืนลงไปแบบงูอนาคอนดาและงูหลามในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้อุณหภูมิโลกเริ่มลดลง ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง และได้ส่งผลให้งูยักษ์กับสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ต้องสูญพันธุ์ไป อย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่ของทวีปอเมริกาใต้ เช่นตอนในป่าดงดิบลุ่มแม่น้ำอเมซอน สภาพแวดล้อมยังคงเป็นดั่งที่เคยเป็นเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน จึงเป็นไปได้ว่างูยักษ์อาจยังคงสืบทอดเผ่าพันธุ์ของมัน และรอวันที่จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้